พบฝูงนกนับร้อยแตกตื่น บินว่อนทั่วท้องฟ้า หวั่นเป็นสัญญาณเตือนภัยพิบัติ ทำเอาหลายๆคนผวาทั้งโซเชียล หลังปรากฏการณ์ฝูงนกนับร้อยแตกตื่น บินว่อนทั่วท้องฟ้า หลังเกิดพายุก่อตัว หวั่นเป็นสัญญาณเตือนภัยพิบัติ ล่าสุด ในเดือนสิงหาคม ที่มีปรากฏการณ์ ฝูงนกนับร้อยแตกตื่น สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นกันเป็นอย่างมากมาย โดย มีผู้ได้ออกมาเผยคลิป ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดแปลก นาทีฝูงนกนับร้อยแตกตื่น บินว่อนปกคลุมท้องฟ้าจนขาวโพลน โดยเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ระบุว่าเกิดขึ้นในวันที่ฝนตก ทำเอาชาวเน็ต หวั่นว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือไม่ ธรรมชาติกำลังจะบอกอะไรกับเราหรือไม่ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณบ่อขยะแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งคาดว่าฝูงนกดังกล่าวอาจตกใจพายุฝนที่กำลังจะก่อตัว หลังมีเมฆดำขนาดใหญ่ปกคลุมท้องฟ้า และมีลมแรง จึงได้แตกตื่น และบินว่อนทั่วท้องฟ้าเช่นนี้ จากเหตุการณ์ ทำให้หลายๆคนมีความสนใจกันเป็นจำนวนมาก และหลายๆคนก็บอกว่า เหมือนนกจะมีสัญชาตญาณ และรู้เหตุล่วงหน้า จึงต้องอพยพไปที่ที่ปลอดภัยที่สุด และบางคนก็บอกว่า คล้ายเหตุการณ์ก่อนเกิดสึนามิ และตะลุมพุก ตามมาด้วยพายุหมุนทอร์นาโด และแผ่นดินไหวรุนแรง เพราะนกกับค้างคาว คือสัตว์ที่รับรู้ไว ในการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ในเดือนกันยายน พายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่ จ่อก่อตัวอีก2ลูก ภาคนี้รับเต็มๆ ถือได้ว่ารับผลกระทบอย่างเป็นวงกว้างเลยทีเดียวค่ะ สำหรับพายุหมาอ่อน ที่ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบน เจอกับปัญหาน้ำท่วมในหลายจังหวัด และวาตภัยกว่า 12 จังหวัด สร้างความเสียหาย และเดือดร้อนให้แก่ประชาชนทั่วไป และล่าสุดวันนี้ ผ่าน Facebook เตือนภัยพิบัติวาตภัย ฝนฟ้าพายุ ได้ออกมาโพสต์เตือน และระบุว่า เราเห็นก่อนอีกแล้วเราจึงมาเตือน ว่าช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนกันยายนนี้ อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อน ก่อตัวในทะเลจีนใต้ ใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัว เป็นระดับพายุโซนร้อน ก่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบน และคาดว่าจะเคลื่อนมาปกคลุม ลาวภาคอีสานตอนบน ในระดับความรุนแรงพายุดีเปรสชันต่อไป พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกา ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนั้นฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองถึง 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งอัน ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักเป็นบางแห่ง เช่นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักเป็นบางแห่ง เช่นจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนท่านใด ที่กำลังจะมีทริป ในการเที่ยวต่างจังหวัด ก็เช็คปริมาณฝนก่อนออกเดินทางกันทุกคนนะคะ ส่วนช่วงกลางเดือนกันยายนก็พบอีกหนึ่งลูก ซึ่งมีแนวโน้มจะเข้าทางอีสานใต้เน้นๆที่มา ส่วนล่าสุดณวันนี้ จับตาพายุหินหนามหน่อกระทบไทยหรือไม่ เช็คได้ที่นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ พายุหินหนามหน่อ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา เผยว่าพายุเคลื่อนเข้าใกล้ไต้หวัน ไม่ใกล้ไทย แต่จะดึงดูดมรสุมให้แรงขึ้น ทำให้ไทยตอนบน มีฝนเพิ่มกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้ กรมอุตุนิยมวิทยา อัปเดตภาพกราฟิกจากแบบจำลอง ECMWF แสดงการพยากรณ์ฝน รวมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน ในระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาณวันรุ่งขึ้น โดยระบุว่า ช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2565 นี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันในประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น มีพายุ หิน หนามหน่อ เคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไต้หวัน ช่วยดึงดูดให้มรสุมแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยในตอนบน คือภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตาม และเฝ้าระวังอันตรายจากฝนหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ชาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันข้อมูลทางห้องเตือนภัย รายงานสถานการณ์เกี่ยวกับพายุ โดยล่าสุด ระบุการก่อตัวพายุหมุนเขตร้อนในปัจจุบัน ยังไม่มีพายุก่อตัวเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย ส่วนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกตอนเหนือ ซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่น มีชื่อเรียกว่า หินหนามหน่อ หมายถึงห่านป่า ตั้งชื่อโดยสปป.ลาว กำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตก หลังจากนั้นจะเบนขึ้นทางเหนือ ความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 130 เมตร ในขณะที่ทางด้านล่างของพายุนี้ พายุดีเปรสชัน จะเคลื่อนขึ้นเหนือเข้าใกล้ซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่น และจะมีการดูดกลืนรวมกัน เป็นพายุลูกเดียวกัน โดย JTWC หรือ JMA คาดว่าน่าจะเคลื่อนไปทางเหนือหรือบริเวณจีนตะวันออกในช่วงวันที่ 4-5 กันยายนต่อไป แต่อย่างไรก็ตามพายุเหล่านี้อยู่ไกล ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ซึ่งบริเวณดังกล่าวสภาวะคลื่นแรงจัด ชาวเดินเรือ ก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดต่อไป จากเหตุการณ์ต่อเนื่อง อาจารย์เสรี เตือน3 เดือนนี้ เจอฝน100 ปี เตรียมรับมือหนัก จากเหตุการณ์ฝนตกที่ติดต่อกันมาอย่างยาวนาน ล่าสุดวันนี้นายเสรี สุภราทิต ท่านเป็นผอ.ศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต และคณะกรรมการการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ออกมาเตือนช่วงเดือนกันยายน เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน 3 เดือนนี้ ประเทศไทยจะมีปริมาณฝนตกหนักมากขึ้น และระยะเวลายาวนานขึ้น ไม่รู้พายุจะเข้าช่วงไหน ที่กรมอุตุคาดการณ์ปีนี้ พายุอาจจะเข้าไทย 2-3 ลูก อาจมีโอกาสเป็นฝนในรอบ100 ปี ดูจากสถานการณ์ฝนที่กรุงโซลเกาหลีใต้ เป็นฝนในรอบ 80 ปี ซึ่งหนักจริงๆ กรุงเทพมหานคร สมัยพลตำรวจตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่า ก็เคยมีฝนตกในรอบ100 ปี ปัจจุบันโอกาสจะเกิดฝนตกแบบนี้มีมาก หลายประเทศในโลกพบว่ามีฝนมากผิดปกติ ฉะนั้นสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ เหมือนในปี 54 ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะบริเวณน้ำฝนเท่ากัน แต่ลักษณะการท่วมแตกต่างจากปี 54 ที่มาเร็วจากน้ำหลากและระบายน้ำจากเขื่อนใหญ่ แต่ปีนี้มาจากน้ำฝน แนวพายุเข้าที่อาจจะเลื่อนมาจากภาคกลาง จะทำให้น้ำเต็มทุ่ง จนล้นเข้ามาท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนทางด้านเขื่อนป่าสักน้ำจะเต็มเขื่อน ต้องระบายน้ำมาฝั่งตะวันออกไปทางคลองรังสิต และฝั่งตะวันตกน้ำล้นคลองพญาปลือเมื่อไหร่ ดังนั้นให้คนในกรุงเทพตัวป้องกันไว้ เพราะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลพื้นที่หน่วงน้ำมีน้อย เตือนในเดือนกันยายน ตุลาคมและพฤศจิกายน ฝนตกหนักมากจริงๆ และตกยาวนาน ส่วนพายุที่จะเข้ามา อาจจะรู้ล่วงหน้าประมาณ 10 วัน ปริมาณฝนจะตกเท่าไหร่ พื้นที่ลุ่มทุ่งเจ้าพระยา พื้นที่รับน้ำหน่วงน้ำ ชาวนาจะเก็บเกี่ยวข้าวได้หมดใน 15 วันหรือไม่ รัฐบาลจะต้องทำฉากทัศน์ จำลองสถานการณ์ล่วงหน้าไว้หลายๆแบบ นำข้อมูลมาแจ้งประชาชนให้เข้าใจ และจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ประท้วง เวลาเปิดประตูระบายน้ำ แต่ประชาชนไม่อยากให้เปิด นอกจากนั้นอีก 78 ปี องค์การนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ทำแผนที่พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล พบว่าจะจมหายไปจากแผนที่โลก ในปีคริสตศักราช 2100 แบบ 100% เพราะระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากภาวะโลกร้อน และตอนนี้ก็มีการขึ้นรหัสโค้ดเกรดเป็นสีแดงประเทศไทยแล้ว ถ้ารัฐบาลยังไม่ตัดสินใจทำอะไรป้องกัน ก็ต้องเตรียมย้ายเมืองหลวงได้เลย ถ้าตัดสินใจวันนี้ต้องใช้เวลาอีก 30 ปี กว่าจะแก้ไขได้ทัน ยกตัวอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ทำการป้องกันไว้ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว ปัจจุบันเขาถึงเพิ่งทำสำเร็จ และทางนี้อาจารย์เสรี ก็ยังเคยออกมาเตือนน้ำท่วมในปี 45 มาแล้วครั้งนั้น หลายคนก็ยังไม่เชื่อว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ สุดท้ายก็หนักจริงๆค่ะ